นี่ ยินดีต้อนรับสู่เกาะดอนโพ นะคะ เอาแล้วแป๊บหนึ่งนะ ค่ะเราก็ผ่านจุดบริการมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ พาปู่ เดินทางเข้าไปหาปู่องค์จริงนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ ดูเส้นทางที่เราเดินนะคะ นี่นะคะเส้นทางที่เรากำลังเดินไป หากราบท่านปู่อือลือนะคะ ดีจังเลยอ่ะโชคดี โชคดีอ่ะ ถนน เดินแบบเรียบเลย ไม่มีน้ำเฉอะแฉะ น้ำไม่ขึ้นค่ะเพราะว่า ฝนไม่ตกมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะคะ มีแฉะอยู่นิดนึงตรงนู้นเห็นไหม เห็นไหม แต่วันนี้เราก็มาถึงแล้ว
เปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะ
นะคะ นี่
พุทธังจงมาประสิทธิธรรมังจงมาสิทธิทองปาสิทธิราชยศสารเสริญเจริญสุข
เดี๋ยวให้ดู นี่เข้ามาบวงสรวงกันนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
บารมีสากลทั่วราชจักรวาลเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดบาดาลเปิดบารมีเปิดโลกทั้งสามเปิดกิจการงานทั้งปวงเปิดทรัพย์สมบัติอันมากมายเปิดข้าวของเครื่องใช้เปิดได้เปิดดีเปิดดีเปิดงามเปิดการค้าขายเปิดได้โชคได้ลาภเปิดวาสนาอันกล้าแก่งเปิดตำแหน่งหน้าที่การงาน
โอ้ยปู่จ๋าสาธุค่ะปู่ขา สาธุ สองท่านค่ะ สาธุ
เปิดบุญบารมีเปิดสิริมงคลเปิดลาภผลพูนทวีเปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาเปิดเงินเปิดทองเปิดฟ้ากระทุ่มแบนจังหวัด
นี่นะคะ
สมุทรสาคร
องค์ปู่ค่ะ
นะ มีรายนามดังต่อไปนี้นะรายนามเจ้าภาพ
เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้อง
คุณเพชรมณีสุขเจริญคุณทิยวัฒน์
กราบก่อนค่ะ
สุขเสงี่ยม คุณสศิมา
เชิญค่ะ
อมร
นี่นะคะ
บัณฑิตวงศ์ คุณ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ณัฐกิจ สุขเสงี่ยมแล้วก็ คุณ
มีบุญเหลือเกินเจ้าค่ะที่ลุง
ทรงสุขสุขเจริญ คุณพลพิพัฒน์สุขเจริญ
ได้มากราบปู่อือลือนะคะวันนี้นะคะ
คุณเพชรดาสุขเจริญคุณวิรชัยหาจักร แล้วก็คุณ
มาด้วยใจมาด้วยใจที่
จอมทัพสุขเจริญ อีกสองท่านนะคะ
บริสุทธิ์จริงๆนะเจ้าค่ะปู่จ๋า
คุณลังสีมาสุขเสงี่ยมแล้วก็คุณวิลาวัน
มาด้วยความยากลำบากจริงๆจ้ะปู่จ๋า
ศรีโรศรีโสดา วันนี้ลูกหลานได้นำในส่วนของเครื่องบวงสรวงมาถวายปู่อือราชานาคราชขอ
กว่าจะถึงนะคะ เงินกว่าจะได้เงินมา
อัญเชิญปู่อือราชานาคราชผู้เป็นประมุขประธานที่นี่มารับเครื่องบวงสรวงของลูกหลานทั้งหลาย
ขึ้นรถได้นะคะปู่ ขอให้ปู่เมตตาลูกคนนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ
หลังจากนั้นประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ลูกหลานขอไป
ลูกชื่อพิมจุฑากีรติรัตธาดานะคะ
อย่างเป็นผลอัศจรรย์ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ยากลำบาก
สำเร็จรวยตังทุกท่านทุกคนเด้
สวยจัง
อ น้ำปักได้เลยนะปักตรงกระถางธูปเลยเนาะ
ดูนะคะ
ลำดับต่อไปก็เป็นการโปรยดาวเรืองเนาะเพื่อเปิดทรัพย์เปิดสิ่งดีๆเปิดสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหมด ยันโต
คิดไม่ถึงค่ะว่าครั้งหนึ่งจะได้มาแบบโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้นะคะแต่ก็ถือว่า
โพธิยโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิวิยสุชยมังคะเท อปราจิตปันรังเกติเตปทวิโภคะเรปิเสเกตภุทานังอาคาปัตโตปโมทติสุนักตังสุมังครังสุปภาตัง
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ด้วยความ
สุโหติตังสุปโนตุโมโตจตุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรปัตตเท
ศักดิ์สิทธิ์ของ ท่านปู่นะคะ ลูกได้มายืนอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่นี่แล้วนะคะ ขอให้บุญกุศลทั้งหมด
ประทัก ขิเน
ที่ลูกมีที่ลูกได้สร้างไว้
สาธ
ลูกขอถวายแด่อุงค์ปู่
ลำดับต่อไปก็กรวดน้ำเนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของพวกเราเนาะให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อือรือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
รวมถึงชาวเมืองรัตภานครที่ล่มสลายไปเมื่อหลายพันปีที่แล้วบางทีบางท่านอาจจะได้เคยเป็นญาติ
แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ที่นี่ด้วยนะเราดังนั้นเราขออนุญาตส่งบุญส่งกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้
โอเคนะคะ เดี๋ยวขอไปไหว้ปู่ก่อนนะ
ขออุทิศให้ท่านไปเนาะ
ค่ะ
อิเมนา
ค่ะ